มีแตะบูเอาเบ็ดใหญ่มากตัวนี้
มันเปิดใหม่ได้ดิเบ็ด
ฮะ
เพิ่นเปิดเบ็ดใหม่ได้นี่
เบอร์สิบสามบ่
เบอร์สิบสามใหม่ๆได้ดินี่
โอ้บ่อยากบ่ายของเพิ่นเด้นี่มันปากมือเด้นี่
อืมปากมือเลย
โอ้เพิ่นคือเอาเบ็ดใหญ่มีแต่ผู้ใหม่ๆแต่ว่า
อันนี้เก่าแล้วเก่าอีกนี่ เบอร์สิบห้าเลยนี่
กาหยังนี่คือเป็นสิ
ตัวนี้พี่แปด เอ
โอ้
ตลาดนี่ละของตลาดนี่ละ
คือคมดีแต่ว่านี่เนี่ย
กี่ดี อันนี้ตัวคนฟันสี่หาโลมันหนึ่งก็เลย
เออนั่นละใส่เบ็ดเอาได้ละบ่ได้ฟัน
<laughs> ทั้งคนได้เลยนะ
เอ้ามันยังมีฮอดกี่ซ้อนบ่คือมีฮอดจอก
จีซ่อนก็มี
โอ้ก็ย้อนเพิ่นเอาเบ็ดใหญ่มาเนาะ
ซ่อนกันจักตัวดอกมันบ่เข้า
ก็สิอยากได้แม่ง
บ่รู้เห็นบ่ครับผม หลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ ของ เนี่ยกับของ สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ออกไม้คือเก่าครับผมมื้อนี้หาอยากหากินเนาะ มาพร้อมทีมงานหาคนชุดเก่า <laughs> ชุดจากคลิปที่แล้วนะครับ มื้อนี้ได้เงี้ยทั้งจิหรีดทั้งจีซ้อนพี่น้องผมจิหรีดกับบ่ ก็ซื้อมาเพิ่มเนาะเพราะว่าจีซ้อนเขาได้บ่หลาย กัดถุงขาดแล้ว <laughs> ใส่ถุงมาบ่ออกนะครับเนาะดี ที่มี ถังมานำ ใส่ถังมานำ จักจิหรีดจักจีซ้อนเต็มถังอยู่บ่นี่ เอาครับผม เพิ่งใส่เบ็ดเสร็จเนาะอีกสักครู่เขาก็สิย่างยามครับไปรุ่นน้ำกัน สิเป็นยังไงครับ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณหาโมงสี่โมงกว่าหาโมงเนาะ ไปครับผม ลองย่างรุ่นไปเรื่อยๆพอดีแหละครับแต่เว้นแดงพอดีฮอดที่พัก ไปครับ เริ่มร้อนแล้วพี่น้อง ยังบ่ได้เห็นผลงานจักแต้มเลยนะครับ ว่าเบ็ดก็เริ่มร้อนเรื่อยๆแล้ว ปลาก็ได้ยินเสียงอยู่พี่น้องผม เสียงปอๆแปะๆอยู่เนาะ เอายังลุ้นกันไปครับ เอาแล้วพี่น้องผม หลังนี่ส่งหมูหมู จมน้ำลึกๆแล้ว โอ้โหดึงดึงอยู่ครับ เอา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 โอ้โห ต้องดึงพี่น้องผม อยู่อยู่อยู่ อยู่ครับอยู่ โอ้ยของของงาไหมพี่น้อง อยู่หอดใส ของงาได้บุญ อยู่เลิกเลย หมายแตกแล้วครับ โอ้ อยู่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  ใส่สวยนะครับผม อยู่อยู่ อยู่ขึ้นมา โอ้โห เจอแล้วครับพี่น้อง แต้มแรกเข้ามาแล้วพี่น้องผม แต้มแรกก็เจอเลย ใส่สวยปะครับ แต้มแรกนะครับนี่ มันมันพี่น้องผม มัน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  ใส่ถุงก่อนเนาะอันดับแรก ต้องปลดปลา <laughs> ออกเก็บปลาก่อนครับพี่น้อง นึกว่านึกว่าจะเป็นไส้ รับแขกเนาะ อยู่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 ปล่อยไปก่อนเลย <laughs> เอาปลดปลาก่อนพี่น้องผม น่าจะกินลึกเนาะปาก ปากแข็งแข็ง อาจจะบ่ชัดปานใดเนาะพี่น้องบ่เต็ม ครับบ่เต็มจอจากให้ เบิ่ง อยากให้เห็นครับผม ถือว่าโอเคนะครับใส่ รับแขกใส่เองสิ โอ้กิน ติดแค่ปากนิดเดียวพี่น้องผม เพียงแต่ว่าปากแข็งเนาะ เบ็ดง่างเบ็ดล่าก็ย่องสิแล้วครับเนาะ หมานแล้วครับผมสบายแล้ว อ่า อยากขอกินน้ำปูน้ำยา ที่ละครับ
ว้ายปลาโคน้อยตัวหนึ่งมาซาน โอ้ย
น้อยก็น้อยมันยัง
บ้านบ้านประเทศพวกนี้ก็จะเอิ้นปลาโคน้อยเด้อพี่น้องเด้อกับรุ่นนี้
แปดโลว่าเขาได้จี
โอ้ย
โอ้มันนะวะ
เนาะ
ไปครับผมได้เวลา พักผ่อนสักครู่แล้วเนาะประมาณทุ่มกว่าๆแล้วครับ ยามเบ็ดจักเที่ยวหนึงจังมาเฮ็ดเมนูกินข้าวแลงเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศ ก็เริ่มจะเย็นๆแน่จักหน่อยแล้ว อากาศกำลังเย็นสบายดี ประมาณยี่สิบกว่าองศานี่แหละครับ ไปพี่น้องผมลุ้นนำกัน หลังนี้ทรงมีอาการครับ ทรงหมบหมบพี่น้อง รู้ว่าจะอยู่บ่ครับ เดี๋ยวลุ้นนำกันพี่น้องผม ลุ้นนำกันว่าจะอยู่บ่อยู่ เบ็ดหมูบเลย หมบหมบเลยอยู่หรือไม่อยู่ โอ้ตัวอีกแล้วพี่น้องผม <laughs> เบิ่งเบิ่งเลยครับ โอ้ยเบ็ด ตรงโดงเพียงเรียงอยู่พี่น้องบัดนี้ อย่าเบ็ดมาหลายหลังยังบ่เห็นผลงานเลยพี่น้องรอบนี้โอ้แต่ว่า ออกอาการเลยครับผม เจอของแท้แล้วพี่น้องผม เจอของแท้อีกแล้วครับ เบ็ดล่าปางสร้างเลยพี่น้อง ถือว่าเสียอาการนะครับเบ็ดเบ็ดส่งนี่ อ๋อ บ่อยู่ครับผมถือของแท้บ่อยู่เลย หาเบ็ดเบอร์ใหม่แล้วครับ ไม่รู้ว่าจะใส่เบอร์ใดพี่ พี่น้องทั้งใด มีเบ็ดเบอร์แข็งๆแต่ว่าดวงบ่ใหญ่ก็แนะนำนะครับนะ อันนี้ก็เบอร์สิบสองนะครับเนาะ ส่งอิเซมะเบอร์สิบสอง ถ้ามี เบ็ด อ่าใส่ประมาณนี้เนาะแต่ว่า เป็นเหล็กที่แข็งกว่านี้แนะนำมาได้ครับผม จะลองเอามาใส่เบิ่งเนาะ นั่น นั่นนั่นของไม่ของไม่พี่น้อง โอ้ใส่สวยอยู่ครับ สวยอยู่สวยอยู่ แต้มที่สองพี่น้องเที่ยวนี้เห็นแต้มเดียวนะครับเนาะจนย่างเบ็ดกลับแล้ว ย่างรุ่นกลับแล้ว ว่าใส่บางเว้นเหลียวหาเบ็ดอยู่บ่เห็นเบ็ดวะเห็นแต่ต้นไม้ ที่แค่ไปเกี่ยวต้นไม้พี่น้องผม ตาทั่วตะเว้นเลยเนาะ เอาเก็บปลากันครับ ใส่นี่แหละสีแล้วแรงมึงส่ง ตัววางแรง <laughs> ค้างเป็นควันถุง โอ้ เป็นยังไงพี่น้องมื้อนี้ ใส่สวยอยู่ครับแต่ว่าแต่ว่าป่าจากห่างเนาะ จากห่างจักหน่อยอยู่ เอาครับผมเก็บปลาครับ แต่ว่ามีใส่เพิ่มเติมก็ น่าจะ ไปเฮ็ดเมนูกินข้าวแลงเลยนะครับเนาะ อืม เฮ็ดเบอร์สิบห้าโคมิ หยิบมานำประมาณ หกเจ็ดลังครับ นะครับผมครับผมพี่น้อง มาถึงหมองพักแล้วก็เฮ็ดแนวใส่แรงนะครับเนาะ
มาเบิ่งแน่ป่าหาทานข้างก็บ่ได้พุ่น
ได้เมนูอีหยังดอก ฮะเฮ้ย
หาทานข้างบ่ได้พุ่นแน่พุ่นน่ะ
บ่บ่ต้องค้างมันดอกนี่นะ
โอ้ย โอ้ยมาซาโพดเปลี่ยนไว้ใครอยู่นี่
อื มเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนมาแล้วเราพ่อกันกินเนาะ
ว้า
นี่คู่กันกินบ่
เอาบ่ได้บ่
นี่เด้
ไอ้ตัวเดียวนี่
นี่แล้ว
คือหึงแท้
โว้ยมันทางแลนเอาเนาะ
อืม
มันก็จังสั่นแล้ว
โอ้ยปลามันถือตะเว้นมันตาย จังว่าโอ้ย
นี่เด้นี่ใส่
กูมาซาโพดเอาว่าซั่นดอกมึงอย่าหาเอ้ยวะ
ใส่แดงนะเพิ่นก็เลย
โอ้มันยังมีรุ่นนั้นนะใครตัว เรามีมีแต่หล่อนอย่างเดียว
โอ้ยหล่อนคักเนาะ
กาเมียกับบ่หวาดบ่ไหว
เมียบ่มีหอดสิเสียบแล้ว
ยังจนสิเบิดดอก
ผู้ใดว่าใครอยู่บ่หล่อนยังว่าอยู่ <laughs> ผู้ใดดอกว่า ถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งว่า เอาครับผมพี่น้องจัง มาเบิ่งว่าเฮาสิได้หยังกินมื้อแลงนี้
นี่ละต้มมาตัวเพิ่นบอกจับอัน
นี่ละ กินบ่อิ่มนะครับคุณ
จับเขียดจับหยังแล้วเสียบนำมา
เอา
ท่านขึ้นน้ำใส่
เอาครับผม
อ่า
ปลาบ่มันเฮาก็กินคือเก่าแล้วพี่น้อง เต็มถาดคือเก่า ปลากำลังเริ่มไข่แล้วเนาะ
อิ่มหมด
ต้องเสือเรียน ก็มี
ใส่ใส่หยังใส่อ้อมบ่
ใส่ต้มแล้วเนาะ
ต้ม
บ่ เมนูน้ำหลายบ่มื้อนี้
นี่น้ำลายเด้อ
แบ่งไว้ให้บางนั้นใส่อัน กับหุ้งน้ำเมี่ยงเสือเรียน
อืม
ที่เที่ย เออ
เขียเรียนเขียเรียนเขียเคียมหน่วยน้อยๆ
ตามกันที่เพิ่นว่า
ตามก็มี
เดี๋ยวล่ะ ไอ้คำ
นี่
เมียคอยอยู่ต้นนี่แหละ
ในถุงนี่บ่ลงมาบ่ในถุงถุงน้ำหมอนเนี่ย
นี่เด้นี่เดี๋ยวใส่นี่เดี๋ยวใส่
นั่นแหละ
ใส่อยู่บางเงก
นี่หั่นล่ะเอาลงมาหั่นล่ะ
เน่าก็มี
ผมนัวมีอยู่กิน เอาอยู่
ผ้ากุ๊กแดง
มีผงนัวบ่
หืม
ผงนัวมีบ่
ผงนัวกันนะหั่นบ่แม่นบ่เบิดแล้วบ่
บ่มีไง
เอาแม่นว่าเบิดบ่
แต่ว่าเขาบ่ได้มานำดอกผงนัวของเขา
โอ้เดี๋ยวหั่นละบาด
อันนี้
เอาเพิ่นใส่อันนั้นเบิดแล้วแต่มื้อนั้นบ่โอ้ข่อยลืมเบิ่งหมอเบิ่งอันนี้
โอ้ยสิได้มาปรุงกับบ่มีฮอดผงนัว
เพิ่นคือว่าเพิ่นเอามาครบอยู่ซั่น
ของของเพิ่นครบอยู่เพิ่
พวกมันใส่
โอ
นใส่ได้ปีแล้ว
น้ำปรุงมา
้
เพิ่นใส่ได้ปีแล้ว
เที่ยวเดียวเลยเนาะ
ตายเลย
ว่าสิครบเพิ่นใส่ได้ปีแล้ว
มาที่แซ่บบัด
เสียคือเก่า
ไปย่างข้าวคั่วย่างข้าวคั่ว ย่างข้าวคั่วเลย
หันหลังเขาหันหลัง
เอาเก็บ
โอ้ ป่าบ่พอน้ำพี่น้องเอ้า ยังเติมน้ำไหม
อุ่นเข้าบ่เจ้
พี่น้องผมมากินข้าวน้ำกันครับเมนูมื้อนี้เฮากัน
หาเรื่องของเพิ่นว่ากันเลย
นี่ละ เอ้า
ต้มปลาสวดถาดติ
ต้มปลาเบ้ยเป็น เรียกว่าตะโลพี่น้องปลาต้มนี่เนาะ กินอิ่มในก้อนละ
มันไปหาของมัน
จึงหาเอาไหม <laughs> ยังไงน่ะ
อุ่นเขาอุ่นเขา
เดี๋ยวพอ
อุ่นจังซั่นได้บ่โอ้ย
จำแม่ พอ
อ๋อเดี๋ยวสิจ้ำดอก
จำสุกจำ
มามามา ในการ
ถึงบ่ได้เอาใส่เลยนะนี่ อืมแซ่บยังไง นี่ร้องนี่แนะนำนี่นะ หมอ
โอ้มาเด้อมาเด้อ
เอาพวกแบบนี้
เอาเนี่ยเอาเอาไปเน็บเน็บหางอยู่นี่ เน็บเน็บอยู่นี่
เนื้อปลาตัวยังไงเนาะ
เรียกว่าถึงบ่ได้สดน้ำ
อยากอยากสดน้ำ
ไม่ขนาดนี้
เอาเอาเอาจัดการเอาถุงมึงเหรอว่าไปคว้างกับแม่ป่า
ครับ
เที่ยงอยู่นี่เลย เที่ยงไปอยู่
บ่
เที่ยงเที่ยง
ครับกันเรา
บนบนนวดไปเลยเนาะคุณบาเนาะ นวด
อืมคันนี้ละ ไม่กินเลิกแล้ว
คือคนยังไงเหรอ คุณครับ หอมหอมหอม หอมหอมยังเด็ดเลย
ไม่ถึงครับ
เดี๋ยวยับกันมายับกันมา กินใจเย็นเนี่ย
ต้องลง
กินแล้วกินแล้วพากันไปหายำกินทอด
มึงยังกินใจเย็น ว่าท่านเดือดไหม
มึงฟังเลยบ่
เออมึงก็ก็เยา
อืมเก่าเลย
ไม่ได้ขึ้นไป น่าจะเสีย
งาม
มันไปเยอะเนาะ
วันที่วันที่สามเหรียญจะมาไหม
เข้าดาว
ตั้งเขาก็ไม่มากเยอะ หมูเนี่ยก่อน
มาอยู่ไปหยังเลยดิ เข้าดาวช่อง
กินกินลึกๆด้วย รสแบบลึกๆแบบ
อยู่ไปจอดอยู่ที่ไหนล่ะ ท่านอย่าง
หมอมาจอดเนาะร้านค้าได้กับขึ้นรถได้กับ ลิ้นกลางอากาศเลยเนาะ เจ้าจีแม่ฮอด บ้านเกษตรรุ่งเรือง ส้มก้อนกีบเบิด
ไปเลย
มาพี่น้องเศร้าขึ้นมากับบ่เฮ็ดหยังล่ะครับ ใส่กาแฟละก่อนอันดับแรก
มันไปเห็นกีซ้อนยังมันเอา ตะกี้ซ้อนเนาะใส่ถังไว้เนาะ
ผู้นึงไปใส่เขาน้ำ
เอามันเอามา โอ้มันคือเป็นจังซี่เนาะ
โอ้รอบเช้ากับบ่เป็นป่าเลยพี่น้องผม ได้แต่ได้แต่เบ็ดขึ้น ครับถุง <laughs> ฮะ น้ำเขามันดีอยู่แต่ว่าน้ำบ่ออกมันบ่ดี <laughs> ไปครับไปเบิ่งผลงาน <laughs> ผลงานเกือบเกือบแห้วพี่น้องมื้อนี้แต่ละคนนี่โอ้ยบืนจนเอิกเลินก็จะได้ปลาป่นถ้าบ่ได้ตัวเว้นก็ถือสิแล้วรถละ
ไอ้ทำตัวหนึ่งหาง
นี่พี่น้องได้ปลาสามตัวเนาะ
ปลาซี่ตัวนี่เห็นบ่หนึ่งโลตัวนี่
บ่ของปลาซอยได้อีสานเลาะทุ่งเพิ่นสี่ตัวว่าซั่นโอ้อยู่ในก้นถุงคือกันนะพี่น้อง
เออมันตายตัวหนึงว่าคันตัวแต่ว่าตัวตายตัวแรกแรกกัน
ทั้งนี้เด้ ได้บ่เสียมอยู่บ่
เอาใส่เป็นโลเลย
ทางนี้บ่ได้ไปเสี่ยมพี่น้องเอ้ย
ทำกันอยู่กับมาหาตัวน้ำหนักศูนย์เลย
บ่ได้แต่จำนวนตัวบ่
น้ำหนักศูนย์ไปน้ำหนักศูนย์เลย เฮ้ยบอกว่า
โอ้เพิ่นนี่
โอ
เป็นเป็นอยู่เพิ่นน่ะ
้
สี่สี่
โอ้ยปั่นทำปั่นกันไว้พี่น้องได้ผู้ละสี่ตัว
สี่สี่นิดหน่อย
เฮ้ย บ้าบ่เจ้าได้ก็ข่อย
เอาครับผมหาอยากหากินมื้อนี้บ่หมานบ่ได้พี่น้องเนาะแต่ว่าโน่นไข่ผิดหม่อง เดี๋ยว
ได้สองสูนึงอะ
จังไดจังไดก็มันก็คันมือคือเก่าแหละครับจังไดมาแก้มือคือเก่า <laughs> หาหม่องแก้มืออยู่จังว่ากันไหมครับผมเจอกันคลิปหน้าคือเก่าแล้วครับผมฝากไว้คือเก่าเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คือเก่าแล้วครับสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่และน้องไปก่อนครับผมสวัสดีครับ